รวมคนทั้งอำเภอมาช่วยกันทำ
ตอนนี้ในเล่มที่อาจารย์เอกทำก็มีในนั้นครบหมดเลย
อาจจะยังไม่มีมิติของสถาปัตยกรรมคือเป็นตัวอาคารเนี่ยครับดังนั้นเราก็เลยต้องมาตีความใหม่ละ อย่างเช่นสร้าง character สร้าง character ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นปลวกที่มันดูน่ารักพอก่อน อย่างงานสปิริตโคกแดงก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนักวิ่งครับก็จะมีหมวกวิ่งเปิดด้านบนตุ๊กตาตัวนี้จะเป็นคุณหมอปลวกครับซ้อมวิ่ง
ก็ไม่มีขยะที่เป็นกระดาษก็แจกเป็นอันนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ก็ใช้ได้ขี่จักรยานก็ใช้ได้ ครับ
ดูว่าเรา
เดี๋ยวลองดูในห้องครับ
นอนได้หลายคนนะเป็นครอบครัวได้เลยนะครับ
ใช่ครับพ่อแม่ลูกสามคนเตียงจะเป็นเจ็ดฟุตนะครับก็เป็นเตียงจริงๆนอนสามคนยังน่ารัก
ใช่
ครับ
หนึ่งสองสามครับ ได้ไหมครับ
อากาศดีวันนี้อากาศดี สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
แล้วตอนยุคสมัยรห้า ต่างชาติตะวันตกเนี่ยเริ่มเข้ามาแปะไว้ที่นี่แล้วก็โหลดสินค้าจากจันทบุรีตราดตัดไม้ตะเคียนจากปลายทะเลระยองก็คือที่ประแสเรานี่แหละเพื่อเอาคุณแต่พอ ตัวของเจ้าของจริงๆเนี่ยเขาเป็นแต่ว่าพอมาถึงเรามันใช้การไม่ได้เราก็เลยต้องทำใหม่
กันนะครับ ถ่ายด้วยกันนะครับ ไม่หวานไหมเหรอ มันจะหวานไม่นานนายกนะ ปลากระเบน
โอ้ต้องตักเข้าปากไม่ทันหอมครับหมดก่อน
อ่า เพราะว่าเราเลขทำมาอ่าก้อนนึงไปคือแล้วก็เอาไปใบนึงมา
ออกเรือหาปลาทุกที่ว่าไม่เว้น ได้ปลาได้ปลาเป็นเป็น สวายาเล เฮละวายาเลเฮละวายาเล
ผู้นำท้องถิ่นนำโดยท่านสุรชัยยุทธ
การที่อาจจะลงตรวจพื้นที่ครับรวมถึงการเยี่ยมให้กำลังใจ และก็ติดตามผลการดำเนินงานในเรื่องของการบริหารจัดการนโยบายสาธารณะ และก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดระยองนะครับ
นะ ในสมัยก่อนไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนี้นะคะ
ครับในวันนี้นะครับกระทรวงวัฒนธรรมได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามผลการดำเนินงานในโครงการชุมชนคุณธรรมต้นแบบครับในชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแสนะครับจังหวัดระยอง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจที่ทางคณะรัฐมนตรีนะครับโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กับทุกหน่วยงานได้ลงพื้นที่ในเรื่องของการติดตามผลการดำเนินงานครับมาเป็นกำลังใจรวมถึงได้รับทราบถึงปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการดำเนินงานในนโยบายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเน้นในเรื่องของความร่วมมือร่วมใจระหว่างภาคประชาชนและภาครัฐนะครับโดยมีผลสำเร็จจากการนำ เรื่องของการมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับเรื่องของการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นการต่อยอดนะครับส่วนขยายที่ทำให้เกิดเป็นรายได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในภาวะ New Normal หรือในช่วงของภาวะที่เราต้องเฝ้าระวังเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับก็เป็นการลงพื้นที่ที่มีในเรื่องของเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับทั้ง ในในเรื่องราวที่มีอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสนะครับได้กราบ ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับมาไหว้ต้องเรียกว่า ต้นตะเคียนงามนะครับอายุห้าร้อยปีซึ่งถือว่าเป็นการแสดงถึงสัญลักษณ์ของการอนุรักษ์ธรรมชาติรวมถึงได้เยี่ยมถนนสายวัฒนธรรมบ้านเก่าริมน้ำประแสนะครับได้กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าอาวาสซึ่งเป็นมิติวัฒนธรรมที่ไปต่อยอดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ยังได้รับทราบถึงในเรื่องของแผนงานในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับเรื่องของการฝึกอาชีพเป็นเรื่องของการเร่งรัดติดตามการดำเนินงาน ที่ล่าช้าอย่างเช่นตัวอย่างเรื่องของถนนนะครับเรื่องของการก่อสร้างถนนที่ยังล่าช้ากว่ากำหนดตามแผนนะครับในมิติวัฒนธรรมนั้นเรามีความโดดเด่นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าเราพบว่าชุมชนนั้น ครับถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็สามารถที่จะ ร่วมกันพัฒนานะครับให้อยู่ได้ด้วยตัวของชุมชนเองนะครับโดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งแต่องค์การบริหารส่วนจังหวัด ทางเทศบาลนะครับแล้วก็ทางกลุ่มอาชีพแล้วก็ทางชุมชนนะครับเรียกว่าเป็นต้นแบบของการนำวิถีวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์เป็นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างรายได้จากอาชีพอย่างยั่งยืนซึ่งแต่เดิมวิถีที่นี่จะเป็นการทำประมงนะครับเป็นทั้งประมงพื้นบ้านแล้วก็เป็นทั้งประมง เรือเรือใหญ่นะครับซึ่งในปัจจุบันวิถีต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็แปรเปลี่ยนไปนะครับก็คือจะมาเป็นเรื่องของเรื่องของการพาณิชย์นะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนมากยิ่งขึ้นนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าการอยู่ร่วมกันในวิถีธรรมชาติการปรับเอาเทคโนโลยีและวิถีชีวิตในสมัยใหม่เข้ามานะครับประกอบกับนโยบายรัฐบาลนะครับที่ส่งเสริมสถาบันหลักทั้งบ้านวัดโรงเรียนนะครับให้ร่วมกันพัฒนาชุมชนครับทางราชการก็เข้าไปต่อยอดก็ทำให้เกิดเป็นรูปธรรมแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ไม่ได้เป็นภาระงบประมาณในเรื่องของการใช้งบประมาณในการ ริเริ่มนะครับอันนี้คือเพียงเข้าไปส่งเสริมต่อยอดก็สามารถ มีความยั่งยืนในโครงการในชุมชนได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับนะบ้านเก่าริมน้ำประแสครับจังหวัดระยองแห่งนี้